จ้าจ๋า
ตอนนี้เรากำลังไปที่น้ำตกตาดใหญ่ค่ะ
นั่งรถอะไรครับโอ้
นั่งรถไถค่ะ
นั่งรถอีแต๊ก ขึ้นได้ไหมโอ้ โอ้โห จับดีๆนะจับดีๆนะ ย่าจะไปไหนคะ ได้ยินเสียงไหมคะน่ะน้ำตกไปดูข้างล่างใช่ไหม ไปพาแม่ไป เดินลงประมาณ ยี่สิบนาทีว่างั้นนะ นี่นะฮะถึงแล้ว โอ้ มา
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นแต่
ไหนลูก เออได้ไงตักตักมีคนอยู่ตรงนู้นข้างบน คนเล่นน้ำ ถ่ายรูปไหม ตอนนี้เราอยู่น้ำตกอะไรคะ
น้ำตกตาดใหญ่ค่ะ
ไหนชี้ดูหน่อยไหนเอ่ย
นั่น
นี่นะครับ เดี๋ยวเอย่าจะพาลงไปข้างล่างใช่ไหม
ไม่
ป่า
โยขึ้นไปแล้ว
โอ้โห อันนี้ หลังจากที่เอย่าไปภูกระดึงมา
เป็นน้ำ
พักได้หนึ่งวัน เอย่าก็ลุยต่อ ลุย สู้ไหมคะ
สู้จ้า
กลัวไหม
ไม่กลัว
<laughs> จ้าจ๋า
ค่ะ
ไปไหน
ไปด้านล่างสุดของน้ำตกตาดใหญ่ค่ะ
มีกี่ขั้น
มีหกร้อยขั้นค่ะ
นับได้ไหม
แป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
โอ้โหชันมาก
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
อืมไป
<laughs> พา แม่จีโอเอย่านะเดินลง บันไดหกร้อยขั้นนะครับน้ำตกตาดใหญ่ ถึงแล้วถึงทางลาบแล้วเดินลงมา หกร้อยขั้น อีกไกลไหมครับ <laughs>
แต่ว่า
อ๋อ
ฉีดยากันยุงให้เด็กๆหน่อยนะคะ
ครับผม
ยุงยุงเยอะมาก
โอ้ขอบคุณครับ ครับ
เดินสวนลำธารที่
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเดิน ตามลำธาร ไปต่อใช่ไหมคะ ไม่น่าจะมีค่ะแต่มียุงเยอะอะ
ถอดรองเท้าเลยนะ
ที่เขาบอก
พ่อจ๋า ไม่ใช่ทางนี้เหรอ
ใช่ไหม โอ้ทาง หินล้วนๆไปโอ้นำทางสิ เดี๋ยวล้มโชว์นะ ได้หัวเราะเลยนะ โอ้ดิแสดงว่าน้ำแรงมากเลยนี่ ซากไม้เต็มเลย เดินระวังนะคะ
คุณจี้ตรงไหม ไหม
ลัดเลาะ ริมธารไปฮะ ยุงเยอะมาก adventure จริงๆ กว่าจะไปถึงน้ำตก รอหน่อยค่ะ มีคนไหม ว้า ยาจ๋าเราหน่อย วันนี้เอย่าพามาไหนคะ
น้ำตกถ้ำใหญ่ค่ะ
ไปค่ะ โอ้เดินมา เอาเรื่องครับ ว้าว ไป
ตรงนี้
ได้แถวนี้ก็ได้ นี่เรามากันทั้งครอบครัว สี่คนเลย ขาลงไม่เท่าไหร่ขาขึ้นนี่สิ ชันกว่าซัมแฮกอะฮะ <laughs> ขาขึ้น ว้าว ไม่มีคนเลยครับข้างล่าง เพราะมันลงมาลำบาก ต้องเดิน เลาะริมธารมาประมาณ ห้าร้อยเมตร เดินลงเขามาประมาณ เกือบโลอะ อึ๊บ โอ้กับไอ้ย่าไปนู่นแล้ว ระวังนะลูกระวังหินมันพลิกนะ แป๊บนึงครับ อึ๊บ อ่ามีคนมาด้วย นี่ลงมาทางไหนครับเชือกเหรอครับ
มาเชือก
เดี๋ยวทางทางเชือกขากลับง่ายไหม
โอ้โหหมด
เหรอ
แล้วมาบันไดเป็นไงบ้าง
โอ้บันไดผมว่าขึ้นน่ะหนัก
ขึ้นหนักใช่ไหม
ขึ้นน่าจะหนักเพราะมันมัน ชันนะครับ
เหรอ
ผมว่าน่าจะปีนเชือกน่าจะพักปีนแล้วพักปีนแล้วพักน่าจะง่ายกว่า จริงๆ เพราะ
ผมไต่เชือกลงมาผมว่าหนักแล้วนะ
เหรอ เพราะดูขาขึ้นมาเลยน่าจะเอาเรื่อง
อ๋อโอ้ถ้างั้นก็ต้องเชือกแล้วผม
เพราะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีที่ดึงนะครับแต่แต่บันไดไม่มีที่ให้จับอะไรเลยไง
อ๋อ อ๋อ
อืม
แต่ว่ามันก็ลงชันเลยใช่ไหม
ชันเลยครับ
อ๋อโอเคโอเค ก็ กลับ
กลับแล้วเหรอครับ
กลับแล้วผมมาสักพักแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้กลับพร้อมกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมตามเชือกไปครับต้องตรงไหนครับเชือก
ตรงนี้แล้วเนี่ยเชือกที่เชือกขาว
อ๋อนี่ใช่ไหมโอ้น่าน่าจะโอเคกว่าครับเชือก
ครับครับ
ดูแล้วน่าจะโอเคกว่า ครับ
ตอนนี้น้องเอย่าก็อยู่ใต้น้ำตกตาด ตาด
ใหญ่
ใหญ่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปถ่ายมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะเปียกหมดทุกคนค่ะยกเว้นคุณแม่
สวยมาก
หนูขอเอาเท้าจุ่มได้ไหม